สวัสดีครับ Smooth Drum Bag วันนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับกระเป๋ากลอง เรียกว่าเคสดีกว่า สอง แบบมาให้ตัดสินใจกันในการเลือกซื้อ Hard Case กับ Soft Case ย้ำก่อนคลิปนี้ไม่ได้จะมาบอกว่าอะไรดีกว่ากัน ไปตัดสินใจกันเอาเอง คุณสมบัติข้อที่ หนึ่ง ความแข็งแรง Hard Case ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Hard แข็งมากครับ เป็นพลาสติกชนิดพิเศษ สามารถกันแรงกระแทกจากภายนอกได้ดีมาก ขีดข่วนเป็นรอย เป็นรอยแค่เคสนะ ไม่ใช่เป็นรอยข้างใน แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่แตกเลย ถ้าเราเก็บตากแดด ตากลมสลับกันนานๆเงี้ยครับ พลาสติกมันจะกรอบ สุดท้ายมันก็จะแตกเร็วมากเหมือนกัน Soft case ตามชื่อครับ soft ก็จะนุ่มยืดหยุ่นกว่า เพราะว่ามันมันจำลองแบบมาจากเป้ใช่ไหม เป็นกระเป๋า ก็จะทำมาจากผ้าจาก พี วี ซี พี ยู Canvas ความยืดหยุ่นก็จะสูง มีโอกาสขาดได้ง่ายกว่า คุณสมบัติข้อ สอง การป้องกันกลองด้านในนะครับ เพราะว่ามันเป็น hard case ใช่ไหม มันก็จะสามารถกันแรงกระแทกจากภายนอกได้ค่อนข้างดีมากๆ จะมีคลิปรีวิวใน YouTube ลองไป search ดูนะครับ จะมีคนที่ผมเห็นมีฝรั่งเอาค้อนค้อนตีปึ้งโยนจากที่สูง แล้วก็วิ่งเอาเอาเคสเนี่ยกระแทกเสาไฟฟ้า แล้วก็เปิดมาคือข้างในไม่เป็นรอยอะไรเลย ส่วน soft case ก็คือเขาทำแบบเดียวกัน แต่ว่ากระแทกแบบอย่างแรงตีคือกองข้างในบุบเลยครับ แต่ว่า soft case ก็คือจะมีทั้งแบบที่ไม่กันกระแทกเลย ก็คือจะเป็นผ้าบางๆ คือเอาไว้ใส่อย่างเดียว แล้วก็ไล่ระดับความไฮโซขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม จนบางแบรนด์ก็เป็น soft case ที่สามารถเคลมได้นะว่าเฮ้ยถ้าคุณใส่กระเป๋าเราอ่ะเราโยนจากตึกลงมาไม่พังนะ ทีก็ต้องลองไปหาข้อมูลดูนะครับว่าแบรนด์ไหนที่แข็งแรงหรือไม่แข็งแรง คุณสมบัติข้อ สาม น้ำหนักตัว hard case แน่นอนครับ น้ำหนักเยอะกว่าอยู่แล้ว เพราะมันเป็นพลาสติก มันแข็งกว่า เพราะฉะนั้นน้ำหนักต้องเยอะกว่าตัว soft case เป็นผ้าเป็นหนัง พี วี ซี พี ยู น้ำหนักก็จะเบากว่ามากอยู่แล้วครับ คุณสมบัติข้อ สี่ การขนย้ายตัว hard case เท่าที่เราเห็นนะครับ จะมีการถือคือมีมีที่ถือที่เดียว คือเราเราจะต้องถือเท่านั้น เราไม่สามารถแบกอย่างอื่นได้เท่าที่เคยเห็นมา ยังไม่เคยมีแบรนด์ไหนนะที่เป็น hard case แล้วก็สะพายได้ ส่วน soft case มันเป็นเป้ใช่ไหมครับ แน่นอนว่ามันก็จะสามารถถือได้ สะพายหลังก็ได้ สะพายข้างก็ได้ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นน้ำหนักเบา แล้วมันจำลองแบบมาจากเป้ มันก็จะต้องทำให้สะดวกในการขนย้ายมากกว่าครับ เพิ่มเติมนิดนึงสำหรับใครที่จะเอาขึ้นเครื่องบิน มีความจำเป็นต้องไปเล่นต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ตัว Hard Case ส่วนใหญ่แล้วสายการบินเขาจะไม่ยอมให้เราถือขึ้นเครื่องไปด้วย เพราะว่าดูเป็นวัสดุเขาเรียกอะไรนะวัสดุที่อาจจะเกิดอันตรายได้ใช่ไหมครับ เราต้องโหลดอย่างเดียว แล้วการโหลดของเครื่องดนตรีไปเนี่ย ทุกคนก็รู้อยู่ว่ามันเสี่ยงอันตรายขนาดไหนมีข่าวมากมายเลยที่โหลดของแล้วกลับมาแบบแล้วเปิดเครื่องดนตรีดูโอ้โหแบบแยกชิ้นเลย ส่วน soft case บางชิ้น ชิ้นที่มันไม่ใหญ่มากอย่างกระเป๋า snare ไม้กลอง แผ่นไฟฟ้า เราสามารถหิ้วขึ้นเครื่องได้ครับ เอาไปเก็บบนที่ชั้นเก็บของบนเครื่องอะเนาะไม่ต้องโหลด ช่วยลดความเสี่ยงในการขนย้ายไปได้ครับ คุณสมบัติข้อ ห้า ความสวยงามตัว hard case เราก็จะเห็นแต่สีดำเป็นหลักใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้บางแบรนด์เริ่มมีสีแบบแป่นๆออกมาแล้ว สีเหลือง สีส้ม สีชมพู แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเรียบๆแบบนี้ครับ soft case ด้วยความที่มันเป็นเป้ มันก็จะมีลายมากมายทั้งสีดำล้วนก็มีสีสันต่างๆ ลายทหารก็มี แล้วก็มีการตกแต่งได้อีกมากมายครับ คุณสมบัติข้อ หก ประโยชน์ใช้สอยอื่น ตัว hard case เขาทำมาเพื่อเก็บกลองโดยเฉพาะ มันก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์ใช้สอยหรือฟังก์ชันอื่นๆ ส่วนตัว soft case ด้วยความที่มันเป็นเป้ มันก็จะมีช่อง ช่องเล็กช่องน้อยอะไรเยอะแยะไปหมดใช่ไหมนี่ช่องเก็บไม้กลองบ้าง เก็บของบ้าง บางใบใส่ได้ทั้งฉาบทั้ง snare อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีฟังก์ชันที่เยอะกว่า ปัจจัยข้อสุดท้ายข้อ เจ็ด เป็นปัจจัยที่หลายคนให้ความสำคัญเป็นลำดับแรกคือราคา Hard Case ยอมรับกันครับว่าราคาสูง เพราะว่าคุณสมบัติเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการกันกระแทก ซึ่งมันค่อนข้างดีมากครับ มาที่ Soft Case มีราคาตั้งแต่ถูกมาก แล้วก็ไล่ขึ้นไปจนถึงแพงมากๆ บางแบรนด์แพงเกือบเท่า Hard Case ก็มี เพราะว่าเขาก็เคลมว่าของเขาดีจริงครับ สุดท้ายย้ำอีกที ไม่ได้จะมาบอกว่าอันไหนดีหรืออันไหนไม่ดี หรือแบรนด์ไหนเป็นยังไง แต่ข้อมูลวันนี้ให้ไปเพื่อเอาไปตัดสินใจในการเลือกซื้อ เราดูตัวเราเองครับว่าเราจะซื้อไปเนี่ย เราใช้งานแบบไหน อย่างเช่นนะ การขนย้ายใช่ไหม ถ้าเราต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปเล่น แน่นอนตัวนี้ไม่เหมาะ เพราะเราต้องสะพายใช่ไหมครับ เราต้องใช้ความรวดเร็วในการเก็บในการเคลื่อนย้ายจากร้านนี้ไปร้านนี้ หรือบางคนต้องไปเล่นต่างจังหวัดบ่อยๆ ไปทัวร์คอนเสิร์ต มีรถตู้ของตัวเอง hard case ก็เหมาะครับ หรือ soft case บางแบรนด์ที่เขากันกระแทกดีๆ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้ก็ให้ข้อมูลไปเอาไปตัดสินใจคร่าวๆ สุดท้ายแล้วเรารู้ตัวเองดีที่สุดครับ ขอให้สนุกกับการเล่นดนตรีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน สวัสดีครับ